วัดกษัตราธิราชวรวิหาร ตั้งอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก อยู่ในตำบล บ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดโบราณ ปรากฏหลักฐานว่า มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ชื่อเดิมคือวัดกษัตรา หรือวัดกษัตราราม หรือวัดกษัตราวาส แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง จากชื่อของวัด ทำให้สันนิษฐานได้ว่า คงเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์หรือ พระบรม สานุวงศ์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใดองค์หนึ่ง เป็นผู้สร้างขึ้น วัดนี้จึงมีชื่อว่าวัดกษัตรา ซึ่งคงจะหมายความว่าเป็นวัดของพระมหากษัตริย์ หรือวัดของพระเจ้าแผ่นดินที่ปรากฏในสมัย แผ่นดินสมเด็จพระสุริยามรินทร์ ว่า แรมสิบสี่ค่ำเดือนห้า พม่าเอาปืนใหญ่มาตั้งที่วัดราชพฤกษ์และวัดกษัตราวาส ยิงเข้ามาในพระนคร ถูกบ้านเรือนราษฎรและล้มตายจำนวนมาก วัดกษัตราธิราชวรวิหารถูกทำลายเมื่อครั้งที่เสียกรุงศรีอยุธยา จึงถูกทิ้งร้างเรื่อยมา สมัยกรุง รัตนโกสินทร์ สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวง อนุรักษ์เทเวศ กรมพระ ราชวรสถานพิมุข ได้บูรณะวัดกษัตรา และได้เปลี่ยนชื่อเป็น วัดกษัตราธิราช ต่อมาใน รัชกาลที่สอง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ ได้ปฏิสังขรณ์ พระอารามในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นวัด พระอารามหลวงลำดับที่เก้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในพระอุโบสถวัดกษัตราธิราชวรวิหาร เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธกษัตราธิราช ขนาดองค์พระสูง สองเมตรเก้าสิบเก้าเซนติเมตร ฐานกว้าง สองเมตรเก้ามิล ตั้งอยู่บนฐานชุกชีในลักษณะประทับนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัย ใบหน้าลักษณะรูปสี่เหลี่ยม พระอุโบสถที่พระประธานประดิษฐานอยู่ มีขนาดเก้าห้อง กว้าง ยี่สิบสอง เมตร ยาว สี่สิบหก เมตร
แก้ม